ห้า สุดยอดเบญจภาคี เหรียญหล่อยอดนิยม หนึ่ง เหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อเงินพุทธโชติแห่งวัดบางคลาน หรือวัดหิรัญญาราม สอง เหรียญจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพง เหรียญหล่อหลวงพ่อไปปี สองสี่เจ็ดแปด สร้างเป็นเนื้อคือเนื้อทองฝาบาทและเนื้อสำริดกลับดำมีทั้งหมด พิมพ์ สาม เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เหรียญเจ้าสัวพระเครื่องซึ่งมีกิตติคุณทางโชคลาภเป็นเยี่ยมของหลวงปู่บุญ นอกจากพุทธานุภาพเป็นเอกทางโชคลาภแล้ว ยังมีกฤตยานุภาพทางแคล้วคลาดเป็นเยี่ยมอีกด้วย สี่เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน เหรียญหล่อแซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่รอดมีข้อความว่า งานแซยิดพุทธสันโธปี สองสี่เจ็ดเจ็ด และมีข้อความว่า วัดบางน้ำวน ห้า รูปหล่อเหรียญหลวงพ่อทวพเนียงแตก เหรียญหล่อแซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่รอดมีข้อความว่า งานแซยิดพุทธสันโธปี สองสี่เจ็ดเจ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ